เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่จ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการ ประจำเดือนเมษายน 2564 ในช่วงเช้า 11 ชุมชนค่ะ
นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครแม่สอด รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลนครแม่สอด ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอด สั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ และผู้พิการ ประจำเดือนเมษายน 2564 ในช่วงเช้า 11 ชุมชน ณ ที่ทำการแต่ละชุมชนแต่ละแห่งประกอบไปด้วย ชุมชนแม่สอดวิลล่า ชุมชนบ้านเหนือสามัคคี ชุมชนร่วมแรง ชุมชนดอนชัย ชุมชนสันต้นปิน ชุมชนปู่แดง ชุมชนมณีไพรสน ชุมชนวัดหลวง ชุมชนอิสลาม ชุมชนตาลเดี่ยว ชุมชนจอกจอสามัคคี เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ซึ่งทางเทศบาลนครแม่สอดได้ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ตามนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของเทศบาลนครแม่สอด ที่มีนโยบายให้ผู้สูงอายุและผู้พิการ ได้รับเบี้ยยังชีพทุกๆเดือน และทางผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด ได้มีความเป็นห่วงเป็นใยผู้สูงอายุ และประชาชนในพื้นที่ เขตเทศบาลนครแม่สอด ในช่วงที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงได้มีการลงพื้นที่ดำเนินการมอบเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุดังกล่าว โดยการรับเบี้ยยังชีพในครั้งนี้มีการเว้นระยะห่างล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายก่อนเข้าไปรับเบี้ยยังชีพด้วย